สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮอดดี้และเพิร์ด Official นะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ยามแลงครับพี่น้องครับ ก่อนสิทำการแสดงมื้อนี้พวกเขาอยู่ที่อ่าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม จังหวัดขอนแก่นนะครับผมอืมขอบคุณนะแผนกเสียบขนนะครับ ฟังทางนี้กะกำลังติดตั้งฉาก แล้วก็ระบบไฟนะครับผมเป็นฮอดดี้ที่วิสังน้องส้นกำลังหลายไหล <laughs> หลายไหลโอ้ยจะมันจะโวถือคักซะโอ้ยครับพี่น้องเฮาอันนี้บ่แม่นอันนี้บ่แม่นอันนี้บ่แม่นโอ้ยไปพี่น้องมาเบิ่งทางหน้าเฮาเบิ่งหน้าการหน้างานเฮาเป็นจั่งใดมื้อนี้ป๊าดพี่น้องครับ มาปูสาดมาแต่งหน้าท่าล่ะโอ้ยพุ่นน่ะแต่งหน้าท่าแล้วบัดพูนเพิ่นหยอกหลานพุ่นโอ้ยปูสาดท่านั่งท่าตะเวนให้มันว่าก็ได้เนาะสถานที่เป็นสนามโรงเรียนนะครับ กว้างครับพี่น้องครับ ได้การเลยสำหรับสถานที่มื้อนี้ร้านค้าร้านขายกันหลายครับพุ่นยาวไปพุ่นพุ่นพุ่นครับไต่โฮมสมสะจามจุรีมึงตกแรกแล้วครับ พี่น้องแดดลมลมตกแล้ว พอดีที่วิศักดิ์นอนบ่หลับครับ หลังจากกลับขึ้นมาจากอ่างานอยู่บ้านแพงเนาะนอนบ่หลับครับจักเสียงหยังเป็นเสียงหยังแน่ถ้านอนเทื่อเดียวย่ามได้พักพุ่นแล้วครับผมพุ่นน่ะเสียงเพลงกับพ่อเสียงเพลงบูธโสมโอทีมาแล้วพุ่นนะครับมาแล้วบูธโสมโอทีเฮาเสียงเพลงอึกกระทึกคือโคมปาดโธ่แต่งตัวแต่งหยังมาอย่างดีโอ้ยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะเนี่ยหน่อยหัวหน้าวงปาดโธ่เมียหน่อยหัวหน้าวงพะนะวะว่าสั่นเนาะโอ้ยคุณแม่คือมาตะเว้นเถอะครับ
มาอยู่ใกล้เนาะ
ที่
เห็นมาขาดตะโดนแล้วเนาะขาดแล้วมือ เข้าโซรถเวทีมา
โอ้ยผู้น่ะผู้น่ะผู้น่ะผู้สาวป้า
สาวสวย
มาแล้วบัดพี่น้องครับ
มาแล้ว
ตัวแฟนว่าจังใด
สุสายใยตัวนี้แม่
ฮะ
สุสายใยสุสายใยตัวนี้ตัวแฟนว่าจังไดป้า
ผู้ใดนี่
คอนวอยครับผม
ขอจับมือเนี่ย
โอ้ขอจับมือโอ้ย
แม่ได้จับมือ ดมว่ะ
ดมพร้อมปะนะ นะ ครับเราเป็นนักวอลเลย์ป่ะครับนี่ เป็นนักกีฬาป่ะ
เป็นนักมวยพอ
เป็นนักมวยพร้อมโอ้
เป็นทุกอย่าง
อ๋อ
ให้เด็ก
มามาเมืองมาล่ำบ่ครับมาแรง
เฮียนอยู่นี่เห็นบ่
อ๋อ
เห็นบ่เฮียน
โอ้นี่บ่เฮือนเจ้าพอดีมาแรงมาเมืองมาล่ำตัวนี้
บ่รู้
มาฟ้อนอาหารบ่มาแรง
นอกกันได้
โอ้ยันนอกไปแล้วเนาะ
บอดมาไปบอด
ยังครับจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยก็มาดอกเพิ่นคาดติดงานอยู่
เสียงก็คือเสียงบอดแท้
โอ้ บอดไหนบอดโจน่ะบ่ บอดโจติดงานอยู่บ้านแพงครับ เดี๋ยวก็มา ติดงานอยู่บ้านแพง
ก็มีแหวนว่ะ
เอาก็มีตัวเนาะ
เดี๋ยวนางก็มีแล้ว
ครับ
เพราะว่าน้ำดอกก็มีคูณ
โอ้
แหวนมันแล้ว นิ้วนางก็มีมันนะ
ไปอาดหลาด ไปอาดหลาดพี่น้องครับบ่บ่น้ำดอกคุณมีครูไปอาดหลาด โอ้อีแม่คือมาตะเว้นครับ
นิ้วนางก็มี
บ่เว้นมันก็จะเป็นลาจวงอะไรเห็นเลย
ย่านมาท่านหม่องมันบ่แม่อยู่บ้านนี่บ่ครับ
อยู่บ้านเทียมกัน
อ๋ออยู่บ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะติเออมาตะเว้นนี่แหละมันจังได้หม่องนั่งเหมาะ หันมาเด็กมาค่ำกว่านี้ก็เต็มมันแล้วครับ กินข้าวกินน้ำไปล่ะครับคุณแม่ โอ้ฮอมากินน้ำก็ไข่อยู่ แนวกินก็หลายดอกมัน
แห้งมาล่ะ แห้ง
สี่สิบบาท
ที่มันคักแน่นอน
สามพับ
คุณนะ เต็มละพุ่น เทั้งซักไม่ซักไหลเนาะครับเนาะโอ้ย
ซักไม่โลอันคนเอาง่าย
พุ่นนะ ย่านเขาเจ้ามาใหญ่บ่ครับโอ้เมืองในพุ่นนั้นแล้วเฮ็ดดีให้เนาะ
วางก็เป็นย่างย่าน
เขียนฮอดป้ายซื้อใส่บัตร
ซักใหม่ไป
รอพ่อสอต่อ สีสุขสำราญใครย้ายศาสตร์หมอ จับฉีดยาได้พอนะป้า ศาสตร์หมอตัวนี้นะ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมโอ้บักลาอยู่บ้านนี่บ่ลูก
จ้า
อ๋อนี่ผู้หญิงตัวนี้แม่
ผู้หญิงจ้า
ป้า ผู้หญิงจ้าพะนะฮอนดักใส่ฮอดกล้องบัด โอ้ยน้อง
แม่ค่ะรักบุญมา ทุกอย่างเลย
ผู้หญิงทั้งสองบ่แม่นั่นแล้วผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง ตี
นางอยากเป็นนะนี่
ตี โอ้ยก็สิแม่นอยู่ดอกเพิ่นมักแสดงออกอยู่ดอกเบิ่งทรงป้า
ไม่ใช่เราไปกลางห้างซอยผู้ใด
ผู้ชายจ้าเพิ่นน่ะว่าโอ้พี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศช่วงแลงๆครับแดดลมลมตกพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมอีแม่เรามาปูสัตว์นั่งทาแล้ว
มาจังไดไปบ้านนั้นพุทธน้ำใสได้นั่งอยู่พุ่นเนาะ
ห่านมิกพุติแม่พุ่นบ่นั่งอยู่ห่านมิกเขาเจ้าพุ่น
แล้วนั่งอยู่พุ่นแหมมันก็เห็น
โอ้ย
อยู่น้องแวงเรียกกับทิศอันนี้คือกัน
มา
น้องแวงเรียก
มาเด็กโพดเนาะมาเด็กโพดเนาะ
น้องแวงเรียกมีกระหลุมกู
โอ้ยอีแม่เราว่าเรามาบ่ทันงานก่อนงานนี่ก็เลยมาแก้มือบ่แม่
มาใกล้บ้านเจ้าของเนี่ยมา
ใกล้บ้านเจ้าของมาปูสาดก่อนเลย
จ้างไม่เบิ่งเนาะมีปัญญาจ้างเนาะ
แม่อันมื้อนี้มื้อนี้งานฟรีเป็นบ่แม่
จ้า
นานเว้ยบ่ได้เสียเงินเพิ่นอีกตอน
มีเสียจ้างไม่เบิ่ง
ของงานวันเกิดเพิ่นบ่ล้อมดอกครับคันล้อมก็สิล้อมมันตรวจขันอาวุธซื่อๆดอกครับแม่ครับโอ้ย
งานวันเกิด
ครับ
ลูกเขาเจ้าหาเงินเก่ง
เจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดีเนาะคนกล้าจ้างไม่
แม่ ผู้ใหญ่ใจดีคือว่าแหละเนาะแม่เนาะอีแม่เรามาถ่าแล้ว
จ้างให้คนเบิ่งบ่มีเด้อโดดโดดจังสิพ่อเที่ยเด้อหมอลำเด้อทำบุญตั้งแจกของ
บ่แล้ว จ้างมาล่ำสามแสนกว่าบาทบ่แม่นถูกๆพี่น้องครับพุ่นนะเบิ่งชมบรรยากาศไปนำเด้อครับพี่น้องโอ้ยมาแล้วรถบริษัทของสมโอทีเฮาก็มาแล้วเนาะมาม่วนมาซื้อน้ำกันครับมาแรงครับพี่น้องครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะคนนะทีมงานนั้นขายบักทั่วก็มาแล้วคนข้างหลังเอ้าคลิปนี้ก็พ่อสำนีครับเอ้ายังคือถือก้อนอิฐมานำเนาะบัดนี้ป้าถอดไม้บัดนี้เพิ่นสิมาตอกหลักฝังอันอีหยังอุ้ยพุ่นนะครับถือก้อนอิฐ <laughs> อันสิมาสร้างบ้านบัดนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้เอาไปจอดข้างนอกติบัดนี้โอ้สวัสดีครับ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 
ตกใจมากมาเร็ว
สมโอทีชีวิตโอเลยคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือความน่ารักเบิ่งข้างหน้าพี่น้อง
ว่าเลยเนาะแล้วแหละก็สิเป้าไปเนาะ
แต่สีฟ้าไปนอน <laughs> ข้างย่างเลาะเนี่ยครับอยู่นี่แหละครับคางมิกนี่แหละแจกฟรีนะครับสิบแปดปีขึ้นไปมั้ยครับสิบแปดปีขึ้นไปนั่นเอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ